เราใกล้เต็ม100%แล้วแหละครับผมก็เหลือแค่น่าจะเหลือนัดซ้อมกันรอบสุดท้ายแล้วแหละ แล้วก็รออีกทีก็คือวันที่ 30 อาจจะเอ้ย3 30 ถูกแล้วก็จะมีการเข้าไป
เออ
run through ใน site จริง
อ่า
ๆ แล้วครับผมก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วย
ตื่นเต้นไหมคะ
รอบนี้คือจะเป็นแบบ fan meet เหมือนเดิมหรือว่า
ไป fan meet ด้วย
ก็เป็น feel กึ่งคอนเสิร์ตกับ festival หน่อยๆแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกคือว่าเรามี
อุ้ย
guest ค่อนข้างเยอะเราก็เลยอาจจะมีโชว์ที่ค่อนข้างจะหลากหลาย
อ่า
guest นี่เรียกว่าเซอร์ไพรส์เลยไหมคะหรือว่ายังไง
เซอร์ไพรส์ไหมก็อาจจะถ้าอาจจะเซอร์ไพรส์แหละเพราะว่าจริงๆ หลาย ๆ คนที่เราเลือกมาเป็น guest เนี่ยเราก็เลือกจากคนที่แบบเราเคยมีผลงานด้วย หรือว่าเคยมีประสบการณ์ร่วมด้วยอะไรเงี้ยมี
อ่า
story ร่วมกัน
คือเรียกว่าระดับงานคือเป็น mega ระดับแบบว่า big mountain เลย
โอ้อาจจะไม่ขนาดนั้น
อ๋อ
อาจจะไม่อาจจะลดสเกลลงมาหน่อยละกัน แต่แค่ feel คล้าย ๆ กัน
อันนี้เราบอกสถานที่ได้ยังรู้ว่าเราจัดที่ไหนยังไง
บอกได้ครับเดอะมอลล์บางกะปิครับผม
อ่า MCC Hall
ใช่ครับผมใช่ MCC Hall นะครับผมเดอะมอลล์บางกะปิวันที่1ธันวาคมครับ
แล้วตอนนี้คือในงานคือปีนี้กัฟยังคิดไอเดียธีมอะไรเองหมดไหม
ใช่ครับผมเรารู้สึกว่าปีนี้เราเป็นปีที่แบบเรามีส่วนร่วมกับโชว์ที่เยอะมากกว่าปีก่อนๆครับผมทั้งเรื่องคิวอะไรต่างๆ
เออ
ด้วย แล้วก็เป็นคนแบบดีไซน์ เป็นคนออกแบบโชว์อะไรหลาย ๆ โชว์เองด้วยครับ
ซึ่งก็จะโหนสลิงลงมาถูกไหม
อ่ะโหนสลิงเลยเหรอครับ
หรือว่าจะตีหรือจะตีลังกามา
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับแต่คิดว่าไม่น่า <laughs> คิดว่าไม่น่าครับผม
ออกเหินเดินอากาศไหมรอบนี้ สลิงมีไหม
ไม่น่า
ไม่มีด้วย
ไม่มี
แต่แฟนๆได้โยกกันแน่นอนใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่แต่ได้โยกแน่นอนครับผมว่าเพลงกับ guest ที่เราเตรียมไปก็คือคิดว่าน่าจะถูกใจทุกคน
อ่า
แนว EDM อย่างนี้เนาะ
ใช่ก็เป็น feel นั้น feel นั้นเลยครับผม
เออเรามาใส่นี่แล้ว
เติร์ดเติร์ดเลยเติร์ดเติร์ดเลย
ใช่ตื้นๆเลย
มีประมาณกี่เพลงพี่กราฟ list เพลงที่เราเลือกเอาไว้จะร้อง
ถ้าอย่างต่ำตอนนี้ที่ list ไว้ก็น่าจะประมาณ10 15บวกบวกๆแล้วกัน
อ๋อ
15 บวกบวก
เหมือนคอนเสิร์ต
เหมือนคอนเสิร์ตเลย
ใช่ใช่ก็อย่างที่ผมบอกก็คือจะเป็น feel กึ่งคอนเสิร์ตกึ่งแบบ festival เนี่ยหน่อย
ในงานนี้มีจะมีม้าหมุนมีอะไรชิงช้าสวรรค์ไหม
เออไม่ขนาดนั้นไม่ขนาด
ไม่มี
เล่นกันคนละ
นั้น
อ๋อคนละ
ไป
คนละ
เฟส
เรื่อยไป
คนละเฟส
อ่ะไม่ใช่สวนสนุก
เรื่อย
พนักงานวัด
ครับพี่
ไปเรื่อย
ครับพี่
ใช่
ขายบัตร
ครับผม ก็เราพยายามคุมเวลาให้ไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงแหละ เหมือนคอนเสิร์ตทั่วๆไป
เออ
เพราะว่าเราก็เข้าใจพี่แฟนคลับด้วย บางคนอาจจะแบบเดินทางมาไกล หรือว่าอาจจะแบบเดินทางแบบกันเหนื่อยแล้ว
อืม
เราก็อยากให้แบบเขากลับบ้านรีบกลับบ้านไปพักผ่อนกัน
แต่แววว่าแฟนคลับเองก็เตรียมโปรเจกต์ไว้ให้เราเยอะเหมือนกันปีนี้
ใช่ใช่ใช่ก็แอบได้ยินมาเหมือนกันก็ขอบคุณทุกคนละกันที่แบบ support เราตลอดเลยเซอร์ไพรส์เรามากๆถ้ามีเวลาไปแน่นอนครับ
จะมีไปตาม จะไปตามเก็บอีกไหมฮะปีนี้ เออ
น่าจะหลายที่อยู่นะ
<laughs>
อ่ะ บัตรเปิดขายค่ะ
เอาบัตรตอนนี้นะครับผมก็เหลือเป็นขายเป็นบัตร live streaming ครับผมใครยังไม่ได้มีบัตร
อ่า
live streaming ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่กลัฟคณาวุฒิ OFC นะครับ
แสดงว่าโซเอาไปแล้วเหรอบัตรหน้างาน
เอาไปแล้ว
ใช่ก็อาจจะโซแล้วแหละ
อ่า
คืออาจจะโซแต่ไม่รู้ว่าเขา
เออ
เอาไปขายต่อกันหรือเปล่า
อ๋อเออเออเออพี่กัฟห่วงเรื่องนี้ไหมเพราะ
เออตอนนี้
ใช่ก็ห่วงห่วงห่วงมากเพราะว่าเรากลัวคืองานเนี้ยมันก็เป็นงานที่แบบเราตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่อตอบแทนพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนไงครับผมก็อย่าไปซื้อบัตร
ว่า ไป resale กัน อืม
resale กันนะครับ
แสดงว่าเราก็ได้ยิน feedback เหมือนกันที่มี
เออ
ใช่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 
คนมา up บัตรเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็นั่นแหละมันก็แอบเสียความรู้สึกเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นงานที่แบบเราตั้งใจจัดมาเพื่อตอบแทนพี่ๆแฟนคลับไงครับผมพอมีคนเอาไปทำอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแอบเสียความรู้สึกเรานิดนึง
อืม เออ แต่จริงๆเราก็มีเตือนหลายรอบแล้วเหมือนกัน
อยากเตือนสติ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมทุกครั้งเลย
ใช่หลายๆคอนเสิร์ตหลายๆทุกๆคนแหละครับผมว่าศิลปินหลายๆคนเจอกับเหตุการณ์นี้นั่นแหละครับผมก็อย่าไปซื้อบัตร
เออ
resale กันนะครับ
เออแฟนๆที่ไปต้องเตรียม
เออ
กี่ที่นั่งนะคะปีนี้
ตัวยังไง
อะไรนะ
ติ้งไว้กี่ที่นั่ง
ประมาณ2-3 พันประมาณ
สำคัญ
ต่อที่นั่ง
นั้น 2-3 พันครับ
เดี๋ยวมอง
ก็นิดนึง นิดนึงครับผมเพราะว่าหลายๆคนเขาก็เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนกับมันเป็นงานประจำปีของเราเลยละกัน
ประจำปี
จะเรียกว่าอย่างนั้นเลยก็ได้แล้วพี่ๆหลายๆคนเขาคือตั้งหน้าตั้งตารอกับงานนี้กันค่อนข้างเยอะครับผม
กับ festival มีธีมไหมฮะให้แฟนๆเขาแบบต้องแต่งตัวอะไรยังไงมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่งตัวยังไง
<laughs> ผมแอบกระซิบพี่ๆทุกคนว่าแบบเป็นธีมคล้ายๆแนว Space Space หน่อย
อ่
อ๋อ
ๆใช่ก็
า
แบบหลุดโลก
อาจจะเป็นสีแบบ
แต่งเป็นดาวพลูโตอย่างนี้เนาะ
ไปเลย
สะท้อนแสงนิดนึงเพราะว่าของเราจะเป็น
เอ้ ย
feel แบบฮิปฮอปไงครับผม
ตื่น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 
หมูเด้งได้ไหมถ้าคนแต่งหมูเด้งถือว่าหลุดธีมไหม
ก็ได้ ได้ผมไม่ติดถ้ามีคนแต่ง
ได้เนาะ
แฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไปงานเรา
เตรียมอย่างที่ผมบอกเตรียมเข่าครับผมเตรียมเข่า
โยก
ข้อเข่า
เตรียมเอวเตรียมข้อต่อมาให้ดีๆ
เออ
ครับผมเราน่าจะได้โยกกันยาวๆครับ
เออ อ่ะถามเรื่องบ้านหน่อยนะบ้านหน่อยที่เจอปัญหาเรื่องแก้บงแก้แบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่กับ
ครับ ตอนนี้ก็ตัวบ้านก็เริ่มแล้วก็คิดว่าน่าจะเสร็จสิ้นปีนี้แหละครับผมหมายถึงตัวบ้านครับส่วนบิวก็น่าจะเริ่มปีหน้า
เออ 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 เออแต่ว่าก็คือแบบอะไรผ่านหมด
อ๋อ
ผ่านเรียบร้อยครับผมตอนนี้
แล้วเนาะ
happy แล้วครับ
ประสบการณ์ทำบ้านมาเป็นไงบ้างคะที่เจอมา
<laughs>
บานเลยไหมคะ
ก็ตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะใช้ขั้นตอนเยอะขนาดนี้ครับผมตอนแรกเราคิดว่าแบบเราออกแบบบ้านปุ๊บแล้วก็สร้างได้เลย
อ่า
อืม
การว่าออกมันต้องไปขออนุญาตเขตก่อนไปขออนุญาตอันนู้นอันนี้อันนั้นอันนั้นอันนู้นเยอะแยะมากมายครับผมกว่าจะสร้างบ้านขึ้นมาได้ก็ยากเหมือนกัน
เออ เออ
ครับผม
งบบานปลายไหมคะก๊อฟ
ตอนนี้ยังครับ
ยัง
ตอนนี้ยังอยู่
ยังอยู่ยังเอาอยู่
ในงบของเราอยู่ใช่ครับ
วางไว้
ยังไม่บานยังไม่บานครับ
วางไว้ไหมว่าแบบ เต็มที่เท่าไหร่ไม่เกิน100
เท่าไหร่
ล้าน
ถ้าเป็นไปได้ถ้าที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ไม่อยากจะให้เกินสัก20ละกัน20 บาท
เออ
เฮ้ย
อ่า
อะไรแบบนั้นครับผม
อ่าถามหน่อยที่ไปกระทบไหล่ความหล่อประทับความหล่อ
ใช่เขาบอกว่าเป็นเฟรมลูกรักพระเจ้าเลย
ชาอึนอู
เขินมากทำตัวไม่ถูกครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบก็คืออย่างชาอึนอูกับพี่ซองเฮเคียวเนี่ยเขาก็เป็นแบบเหมือนซูเปอร์สตาร์เนาะ
อืม อืม
เป็นแบบที่ยอมรับในวงกว้างแล้วว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆครับผมแล้วเราก็เป็นแค่แบบเด็กธรรมดาคนหนึ่งไปแบบ
อืม เฮ้ย
ไปยืนอยู่ข้างๆเขามันก็เลยแบบแอบเขิน
เออ ตัวเล็กตัวน้อยเลยพออยู่กับเขา
แหม บ้านเราบ้านเรา
ใช่ใช่ตัวเล็กตัวน้อยเลยครับผมแล้วก็เพราะว่าพี่เขาแบบหล่อจริงหล่อจริง
เออ เขา nice ไหมคะเวลาเจอตอนเจอแบบตัว
ได้พูดไหม
จริง
nice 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 มากครับผมรู้สึกว่าเมื่อวานเราได้คุยกัน
อ่า
ด้วยเวลาตอนได้ไปดินเนอร์ครับผมใช่ครับ
คุยเยอะ
อ๋อ
เอาจริงๆเราเคยมีโอกาสเจอกันมาตั้งแต่เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วแล้วผมที่งาน MTV ประเทศญี่ปุ่น
อ่า
ครับผมมีโอกาสได้เจอแล้วแต่ตอนนั้นเราได้คุยกันนิดหน่อย
อ่ะ
แต่พอกลับมาครั้งนี้แบบได้เจอแบบบนโต๊ะกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้คุยกันเยอะหน่อยครับผม
การันตีความสวยของซงฮเยเคียวหน่อย
สวย สวยมากสวยมากแบบ อันนี้แบบเป็นความประทับใจส่วนตัวเลยแบบพี่เขา nice มากแบบเขาชวนเราคุยชวนเราเฮฮาสนุกสนานคือน่ารักมาก
แล้วคุณชางูล่ะคะเป็นยังไง
โอ้ยอันนั้นก็ nice มากๆแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นคือว่า ด้วยความที่แบบความซูเปอร์สตาร์ของพี่เขาหลายๆคนอาจจะคิดว่าพี่เขาอาจจะมีความแบบเข้าถึงยากอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือพี่เขาเป็นคน
อ่า
nice มากไม่ใช่พี่สิจริงๆต้องรุ่นเดียวกันด้วย
รุ่นเดียวกัน
ใช่เพราะว่าเขาเกิด97เหมือนกัน
ลาย 97เขาถึงบอ
ใช่
ความ
กว่า
ใช่ใช่
หล่อล่ะพี่กราฟเราว่ายังไงเพราะเขาบอกว่าโอ้โหเทพเจ้าปั้นคนนี้อะไรเงี้ย
โอ้ปั้นจริง
ปั้นจริงเลย
ปั้นจริงหล่อจริงหล่อจริงครับผมการันตีเลยครับ
ไม่แต่รูปคู่เราหลายคนก็บอกว่าก็เฟรมรูปพระเจ้าเหมือนกันนะ
เออ
ให้เขาแล้วกันครับผม ยอมยอมยอม
<laughs> ยอมเขาไปก่อนเนาะ
ยอมไปก่อนครับ
แต่ว่ารอบนี้มีกลัวกาดไหมคะกลัวกาดที่วิ่งไหมฮะ
อ๋อรอบนี้ไม่มีรอบนี้ไม่มีรอบนี้แบบเราอาจจะด้วยความที่แบบเราเป็นเจ้าบ้านด้วยมั้งครับผมเราเลยอาจจะแบบได้
อ่า อ่าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
<laughs> ใช่เพราะว่าพี่เขามาเยือนที่ประเทศไทยไงครับผม
แต่ว่า
อ่า
แต่ไม่ได้ตื่นเต้นไปบอกรักเขาแล้วนะอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ เอามามามา ไม่ครับ
โอเคขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ